สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวย
ค่ะ
ๆนี่น้อง Power จะทำอะไรคะเนี่ย
น้องพอตัวที่โช
ต่อจิ๊กซอว์
ตัวที่โชลูกอะไร
อ๋อ จิ๊กซอว์รูปอะไรไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
มาดูกันนะ
อ่ะอ่ะเปิดเปิดเปิดก่อน
ให้ก่อน
อ่า ต่อเลยค่ะ เอาออกมา ช่วยกันเอาออกมาเยอะนะครับเนี่ย
มาแล้ว
มีไม่รู้กี่ชิ้นเลย
ลูกกี่ชิ้น
เยอะมากเลย
ไม่เมาเลย
เอ้า <laughs> อ่ะลองดูสิจะได้เปล่า เยอะนะเนี่ย
เยอะนะเนี่ย
กี่นาทีเนาะจะเสร็จเนี่ยฮะ
มันจะเสร็จ
เอาต่อเลยค่ะต่อเลย ตุ้ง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  ต่ออะไรอยู่คะนั่น
เจ้า
รถ
รถ
รถอะไรครับลูก
รถชิดเ
รถแทรกเตอร์
ชิด
<laughs> อ๋อ
อ๋อ
เอาไปไถนา
พัฒนา
ใช้แทรกเตอร์ในการไถนา
พัฒนา
เด็กรุ่นนี้เขาไม่ใช้คูโบต้าแล้วเหรอคะเนี่ย
对
ต้องเรียกสิงห์ครองนาหรือเปล่าคะ
นี่คือนะนะ
อืม
นั่นน่ะ
อะไรคะนะ
เดี๋ยวนะ
หืม
ไก่
ไก่ ไก่ทำอะไรคะ
ไก่ออกไข่
ไก่ออกไข่
ไข่ออกไข่อยู่ในรัง
อ๋อ ไก่ออกไข่อยู่ใต้หลังคาเลยครับ
อยู่ใต้หลังคา
ไก่ตัวนี้เนี่ย
ไก่อันนี้
มาไก่ไฟสูงจริงเลยนี่
ก็ใช้เสียงจริงเลย
<laughs> เอาต่อรีบต่อแล้วรีบต่อแล้ว
มลง
หาอะไรคะลูก
ห้อง
หาอะไรไปต่อ
เย่ประตู
หาอะไรเนาะ
ฮัลโหล
อะไรอยู่บนหลังคาน่ะ หืม อะไรคะนั่น
หมู
<laughs> อะไรหมู มีหมูบนหลังคาด้วย
มู
อะไรสี yellow นะสีอะไรนะ
สีพิง
สี pink หมูสี pink อ๋อ
มูสีพิง
อ๋อ หมูสี pink
มูมูสีพิง
อืม วันไหนจะเสร็จเนาะเนี่ย
จะ
เพราะว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะเสร็จง่ายนะคะเนี่ย
จะฉีดได้
โอ้
ฟาง
ฟางด้วย มีกองฟางด้วย
ฟางฟาง
แล้วแทรกเตอร์ มีไก่ออกไข่ มีหมู มีกองฟาง ไอ้มีอะไรอีก ครับใกล้ๆ เอา เอา ลองดูนะครับเหลือเยอะเลยนะครับนี่อือ เหลือเยอะเลยค่ะเหลือเยอะอ่ะรีบต่อรีบต่อเรีบคนเก่งนะ กี่นาทีเนาะทีนี้เนาะ
ในชิโนะ
<coughs>
อืมอืม
อืม
อืม
คอยดูลุ้นกันนะครับจะได้หรือเปล่า
ฉันได้แล้วป่ะ
ได้ไหมเนาะ
น้ำมันเนาะ
ไถไปไหนเนาะเนี่ย
อะไรเนาะ
เอ๊ะ นี่ขยับมาทางซ้ายมือค่ะขยับมาทาง นี่แล้ว เบียดมาทางนู้น ทำไมเบียดไปทางนู้นจังเลยลูก
ไปทาง
เอามาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เจอ
นี่มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
ทางนี้
กล้องมองไม่เห็นลูก
ก็พอมามา
จ้ามองไม่เห็น
มาเห็น
สี่นาทีผ่านไปผมมา
เชียร์ ให้ไป
ถึงครึ่งยังน้อยเนี่ย
ถึงคือ
โอ้โหเหลือเยอะเลยนะเนี่ย อ่ะรีบค่ะรีบเร็ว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 ทำเวลาทำเวลา
มองกล้อง
ทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
มาเสียไป
ก็จะหาก็จะต่ออีกนะครับ
เช็ดตัวอีก
คอยดูนะทำได้หรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเปล่า หืม
<laughs> อะไรคะนั่น อะไรคะ
มามาแม่
โอ้มีม้าด้วยม้าแม่ แล้วตัว อ่ะรีบต่อเดี๋ยวค่อยไปถามเลยกว่าต่อรีบต่อเลยกว่า โหนี่เยอะนะครับเนี่ย เหลือเยอะเลยนะครับเนี่ย
มาแม่อยู่ไหน
เหลือเยอะเลยนะครับเนี่ย
มาแม่อยู่ไหน
ม้าแม่อยู่ไหน
อยู่ไหนเนาะ
อืม แม่แม่ได้เลี้ยงม้าด้วยเหรอคะลูก
มาแม่หาย
ไม่หายหรอกดูดีๆสิ เหลือตั้งเยอะเลยนะ
ดู แม่อยู่ไหน แม่อยู่ตรงนี้
อืม ม้าแม่ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะลูก
แม่แม่
<laughs> ม้าแม่ม้าแม่
แม่แม่อยู่ตรงไหน หาแล้วมา แม่แม่หาแล้ว หาแล้วมาแม่
ไม่หายหรอกอยู่ หาดูดีๆ <laughs> เจอแล้ว หายทั้งวันแหละ
เชียง
Power
หายทั้งวัน
เล่นคนเดียวหายคนเดียว
ให้หายคนเดียว
จ้าเล่นคนเดียวหายคนเดียว
ให้หาคนเดียว
อืม เหมือนจะรีบ
ใช่
อ่าต่อไปพังไปด้วยเนาะ
ไปทำไปด้วย
อ๋อ repeater พูดตามทุกคำเลย
เดี๋ยวพวกเขามือ
เร็ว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 ทำเวลาหน่อย
ให้ไปทักหน่อย ทำไมเจอก็แม่เลย
อืมค่ะ อะไรอีกคะเนี่ย โอ้หมุนไปหมุนมา มือกล้องในเวียนหัวแล้วเนี่ย เอาเร็ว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 ใกล้เสร็จยังคะเนี่ย
ยัง
ยังเลยเหรอคะ
แม่แม่
มาแม่
อยู่ที่กัน
โอ้ยพังละพังแล้ว
พอแล้ว
เอารีบละรีบเร็วรีบเร็ว
เหลือจังเยอะ
เหลือตั้งเยอะเลยนะครับมัน เอาเร็วเร็วเร็วใกล้เสร็จแล้ว
ก็จะเสร็จแล้ว
จ้า ตัวอะไรเนาะ
แล้ว คุณนะคะ
หุ่นไล่กา
แม่กา
โอ้โหรู้จักหุ่นไล่กาด้วย
ไก่
ไก่ โหไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ไก่ โอ้ยอยู่ตัวไหน
หืม ไปแล้วไก่เอาแล้ว อะไรอีกคะอะไรอีกคะ
ไหนคะ หมู ฟาง
หมูเล่นฟาง
มีแกด้วย
อืม โอ้ใกล้แล้วนี่อีกกี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า หกชิ้น โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะเอาเร็ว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 
เสียคือ ไงคะ
ลองดูสิ
ลองดูสิ
ได้จริงหรือเปล่า
จะจริงหรือเปล่า
โอ้โหมีตัวอะไรบ้างเนี่ย
เธอบ้าง ดู
เก้านาทีแล้ว
ของสี่ชิ้น
โอ้โหอะไรเนี่ยค่ะ
ในกระชิด ลูกช่องของ
อืม ส่งบ้านอื่นครับลูก
ชวัดหุ่น
นี่ตัวอะไรคะนะ โอ้สุดท้ายแล้ว เย้ตบมือชื่อน้องอะไรคะเนี่ย
น้องพี่มา ชื่อเพชรเลือด
น้องพี่มารีเพชรเลื่อนชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องน้องก็เพชรเลือด
น้องพาวเวอร์
น้องเพชร
ไหนมาดูซิไหนมานั่งตรงนี้ซินั่งตรงนี้
เพชรเลือด น่ากันนี่
นี่รูปอะไรคะเนี่ย
นี่
รูปอะไรอ๋อรูปฟาร์ม
นะ ลูกชาย
ฟาร์มนะครับฟาร์มฟาร์ม
ฟังนะคะ
มีวัวด้วย อืมน้อง Power สำเร็จแล้วนะคะผมทำคนเดียวเลยเนี่ย ฟาร์มนะคะเนี่ยโห ไม่ธรรมดานะคะ ไหนไหนไหนไปนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้น
ในกันเนาะ
สวัสดีก่อน
เกิด
สวัสดีค่ะ
ได้ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณในขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
แต่
อย่าลืมกดไลค์กด
คนละ
Subscribe
เคยชอบจากใคร
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
เพื่อไม่พลาดคลิป
หาคลิป
ต่อไป
ฝึกใคร
น้อง Power
นะเพอ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะจุ๊บจุ๊บ
<laughs>
นี่ นี่